ตัวที่สองของทริปนี้
หลังจากการเมาเรือใช่ไหม นะพระเอก
ครับผม อุ้ยปลาเก๋า
เก๋าครับไอ้เก๋า เอ๊ เป็นไงผลงานคนเมาเรือครับ <laughs> เบอร์แล้วพอรับประทานลอง ชิม เป็นไง
อร่อย รสชาติคล้ายปลา
อืม
ลองกินปลาสดดู แล้วก็ลองกินปลาเบิร์นดู นี่พี่ลองนะ ไม่ถูกครับ
ไงโอ อร่อยนะ บอสเป็นไง
เดี๋ยว
เอก
อร่อยมากครับ
อร่อยมากนะ อร่อยอาร์ตครับ ไม่ทันเช้าอดด้วยอาร์ต
อร่อยนะวันนั้นพี่เอาปลาสดมาให้ทำกิน มันจะ
ไอ้สากอร่อยนะ
แล้วมัน
อืม
ฟันเนี่ย
<laughs>
เชฟแบบนี้
เอวเสียว
เขาเรียกอะไรนะไฟทอง
อะไรครับ ลุงโทนี่
อ๋อไอ้หน้าหมี
ไอ้หน้าหมีนะ นี่ทำอะไรเมนูอะไร
ตอนนี้เราจะเป็น burn แล้วเดี๋ยวจิ้มลอง จิ้มซูชิดูนะเอ้ยจิ้มซีฟู้ดดู
อันนี้ปลาสากนะครับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เมนูมื้อค่ำ
ลมตี
โอ้มันสุดยอดมากเลย มันไป
โอเคมันหยอดเนี่ย
น้ำจิ้มมาน้ำจิ้มมาครับนี่ทำงานหน่อยดิ
มีทั่วใส่ปะวะ
เป็นไงบ้างรสชาติ
หวาน
ใส่ทั่วครับ
เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มนะอย่างเด็ด
พอ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มคุณมนเทียนนะครับ นะ อ้าว
อร่อย
ลองดูลองดู ดูเนื้อ
ดีมาก
อร่อยไหม
ขอบคุณมากยอดไหม
หวานเอ๊ะ เก๋าเก๋า
เกาลักเต
ไหนโอ้โหผมอุตส่าห์เงียบ โอ้โห อุตส่าห์เงียบอุตส่าห์ไม่ให้ใครเห็น เขียว
โอตามโมดหรือว่า
ลุงโทนี่ครับไอ้หน้าหมี โอ้โห4 ตัว 5 ตัว ไอ้จูบกูเหมาว่ะ
ตัว
เหมาครบทุกเบ็ดเลยว่ะ
ว้าย ยอด
แน่นอน
พัน ยัง มันลอยแล้ว เฮ้ยไอ้นี่ได้สนุกอยู่นะมันแบนเนี่ยดูดิมัน โฉบ
มันแรงนะ
มันแรงมันแรงมันแรงเนี่ยดูดิ อ้าว อ้าว หนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้า หนึ่งสอง หนึ่งสอง
พอ
ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปซ้ายไปซ้าย
เอาที่ใส่
ไม่ได้ถ่ายรูป ให้ดีที่ตลาด ตลาด หมายถึงว่ายกออกอ่ะ ยกมาฝั่งนี้ ยกตรงนี้ออกก็ได้ ยกมาฝั่งนี้ มันจะได้ไม่เผื่อกันไว้ซึมไม่เปิดไว้อะไร ใช่ใช่